สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ค่ะ แค่เพื่อนๆนะคะ มีลมหายใจที่สุดยอดของแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย มันก็คือสิ่งที่มีค่าในตัวเพื่อนๆแล้วนะคะ บางคนบอกว่าชีวิตฉันไร้ค่า ชีวิตฉันไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆกลับมาดูลมหายใจที่วันนี้เพื่อนๆมีนะคะ แต่ละนาทีอ่ะมันคือคุณค่าที่หาประมาณไม่ได้เลยนะคะ และทุกๆวินาทีที่เราหายใจเนี่ยค่ะ เงินก็ซื้อไม่ได้ด้วยนะคะ และลมหายใจเนี่ยมันคือสุดยอดของชีวิตละค่ะ แค่วันนี้เพื่อนๆมีลมหายใจ มันคือสิ่งที่มีคุณค่าและทุกๆนาทีของเพื่อนๆ มันคือผลผลิตที่ยอดเยี่ยม แล้วก็อยากให้ฝากให้เพื่อนๆรู้นะคะ ว่าคุณค่าของลมหายใจของเราแต่ละนาทีอะค่ะ มันประมาณค่าไม่ได้มากๆ และถ้าเพื่อนๆน่ะเข้าใจถึงตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะรู้คุณค่าของชีวิตเราอย่างมากๆเลยค่ะ และวันหนึ่งถ้าเพื่อนๆหมดลมหายใจ เพื่อนๆจะคิดว่าเงินมันซื้อได้ไหมคะ และเวลาจะซื้อลมหายใจของเราได้ไหมคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ กับลมหายใจที่มีค่าทุกนาทีในตัวของเพื่อนๆ คือสิ่งที่มีค่ามากๆค่ะ Love Love ค่ะ